ฮะ
ไปไหน
ไปนะ
ไปหาไหนเลย
ห้ามครับ
หานชอบใคร
อีปุ๊ก
ปุกไหนปุกไม่ตายที นั่นหวานก็ลอยไปเพื่อนชอบเรา
เอาไปไว้ไหน ไปนะ ไอ้แรงกลับมาแล้ว
ไปไม่ได้ฝนตก
ไปกับไอ้แรงไปกับตัว เอาไป จัดงานหลังให้ปี ให้ถูกกับไป
แล้วจะโดดแล้ว
เจ้า
อย่าโดดตาพลัดตายอัน คอหักเลย คอหักเลยแหละถอยมาเร็ว พัดลง ถอยกลับมา พัดลง พัดลงอ้อยข้าลงไป
ไม่หาย
โดตาขนาดนั้นแรงไม่อยู่ฟังมั้ง โดตา โดตา
เดี๋ยวก็
เออโดตา มือแรงไม่อยู่เหลือง
ให้เธออยากกิน ให้ฉันช่วยล้านได้ของคน คนหนึ่งในเป็นไหนว่า คน คุณ
พลัดหน้าพลัดหน้าคอหักตายนั่น ไม่กลัวเลย คอหักตายจริงนะ
ตายเลยก็ไม่ตายอ่ะใช่
ใช่ตายแน่นอน
ฉันว่าให้โกคุณมากับของคนเด็กสามลุงพันชี
ลงเลยลงเลย
เอาไว้ลุงหรือ
เอาไม่ลง
ให้ไปลุง ให้ไปลุงบอก หน่อยจะบอกเดี๋ยวไปหาคนลุงมาแล้ว
ลงเลยตาลงเลย อย่าถอยตาลงเลยตา
ไปหา
เอาไม่หานนะ
ไปอ่ะ
คอหักกันลงแล้วคอหักเลยนะเผาเลยนะ
ไปหาเพื่อนมากับของคน เห็นลงได้แต่วันมา จ้า
ลงต่อคอหักเลยนะ เก็บผ้ามั้งนะหนูเรือเต็มบ้านแล้ว
ไม่ใช่ของข้า
ของเธอ
ของข้าหูลุง
ทางนั้นลงไม่ได้
อา ไอ้หลาน อาโก เรา โอมี กูเดิน
ลงไม่ได้ฝนตก
ไอ้ โอ มี กูได้ โอนบุกโอลง คน ของจากของ มาของ ผมไอ้เงินว่าไม่มา
ลงไม่ได้ฝนตก
โอ้
เอ็นมาหนูฝนตก
ออกมาลงไปล่างอยู่กับน้อง นะ เป็นไปดู หายเลย พอผมที่สุด
ลูกเก็บผ้าไว้ให้เรียบร้อยไป หรือผ่านเต็ม นี่ นอนเต็มหมดนุขนาดที่ไวทีวียังมีผ้าเลยนุ เก็บใส่ลังให้เรียบร้อยไป นี่แหละนี่กองหนึ่ง เดี๋ยวแมวขี้ใส่เสร็จแล้ว พาไปเรียบร้อย พาไปเรียบร้อยค่ะคุณบุญ
อะไรจ๊ะ
พาไปเรียบร้อยค่ะคุณบุญ
คุณมุนนะ
คุณบุญพับผ้าให้เรียบร้อยค่ะมันเต็มบ้านค่ะ
เอาไป
คุณบุญเล่นค่ะคุณบุญก็ต้องพับเองค่ะ
เอาการเท่าเลยนะโลก100 บาทการ งานนี้
ถ้าพับให้คุณบุญจ่ายจ้างเลยค่ะจ้างค่าพับผ้ามา100 บาทค่ะ
เท่าไหร่วะ
100จ้างไหม
ได้ไหน
จ้างพับผ้าไหม
คนนะ
เดี๋ยวพาไพ่จ้างไหมเอามา100เดี๋ยวพาไพ่
สองว่า ราคาทำไมบาปกรรมทำสิน
บาปกรรมอะไรเรารับจ้างพับผ้า ไม่จ้างเหรอ
มันไปจ้าง ขอคนผู้ดีเขาไม่จ้างเลยเขาไม่ฆ่าเลย
ไม่จ้างเลยขี้ชิดจัง
ที่คิดว่าไว้กินข้าวหรือกับ
ไว้กินข้าวอะไรข้าวกินฟรีทุกวัน
กินฟรีทุกวัน
ไม่จ้างเหรอพับผ้านี่ผ้าเต็มเลยไม่จ้างพับผ้าเหรอ ขี้งกจังเลยย่าบุญน้องบุญเนี่ย
1 2 3 6 8
ไอ้นี่ไม่ใช่6 บาทนี่มันโดบีโน่
ไม่รู้
โดบีโน่
6 บาท
นี่ไงนี่กองหนึ่ง
ให้เขางาน
ฝนตกฝนตกแล้วนู่นฝนตก
ฉันเอาถึงฝนตกไปละให้ได้หลาย ลูกของ แม่อยู่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล ทานแกก็เอาฝาก ไว้แม่รู้ว่าโรงพยาบาล
หลานโตหมดแล้วไม่มีหลานเล็กๆมีแต่เหลน
ฮะ
หลานโตหมดแล้วมีแต่เหลนตัวเล็ก แต่ต้องเล่นกลางกันนี่เล่นตายไม่ได้เออ
3 4 5 6 8 9
ที่ฟ้าให้เรา
2 1
มาเจอ
2 3
นั่นโดบิโน่ของเล่นเด็ก ไม่ใช่ตังโดบิโน่
ลงไปลงก็งง ตรงเอกฉันเอา
ท่านเล่นของเด็กคือลักมาไหมลักของเด็กมา
ไม่มีเด็กนางแก่คนใหญ่3-4 คน
จ้า อ๋อลักของเด็กมาเล่นเร็ว
ซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
นั่นลักของเด็กมาเหรอ
ไม่ได้รัก
ขี่รักไหมอ่ะ
ไม่เคยรักอะไร
จริงเหรอ
คนเอา คนอดคน
นั่นเราอยู่ในมือโดบิโน่เด็กกัน รักมาไหม
พบงงู
อ๋อพบมา อ๋อไม่ใช่รักนะพบมานะ
ของเลี้ยงทุกคนที่นั่งยืนรักลงกัน ว่าฉัน ครับอะไร บอกว่าไม่รู้ลูกอะไรแล้วสองแถวแถวนับสามลูก ไอ้คนชายนั่งอยู่สองคนวางหน้าตุก อัน หวานมาออกมันนะ เอาหวานกลางอะไร เขาหาเลขตา ถูกเหรียญกับเขาซื้อได้ เขาว่า
นั่งดูฝนตกเอออาบน้ำฝนไหมอ่ะ อาบน้ำวะไป อาบน้ำฝนนะนุกขานะ93แล้วว่าอย่างดำอยู่เลย
เอามือถูก
ฝนตกก็ลงไปไม่ได้พรึบ เอาไหมข้าวตักให้ เอาไหมข้าวอ่ะ
เอากับเข้า กับคนเข้า โอ้ เอง
เอาไม่ต้องมาคือเดี๋ยวตักให้
ทึกแล้ว
ได้นางเลฝนตกไปก่อนนะ หมูบัดเคย